ทักทายสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ มาพบมาพ้อกันกับยามแลงๆเนาะพี่น้อง สิย่างไปเบิ่งข้าวหน้ายอดพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้สิเป็นจั่งใดแหน่ งัวก็กินหญ้าแถวไร่อ้อยเนาะ งัวน้อยเกิดใหม่ งัวน้อยเกิดใหม่เป็นตาซังเลย ขาวพอแว่อยู่ สองแม่ ยังลมแฮงก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ลมแฮงๆ เป็นบางช่วงเนาะ บางเทื่อก็สงัดบ่มีลมจักดีก็มี มาฮอดแล้วพี่น้อง คงโยงเก่งเย่งพี่น้องเอ้ย ข้อยก็บ่ได้มาจอบเบิ่งจักเทื่อ อย่าว่าแต่ข้อยเลย คนอื่นก็บ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อพี่น้อง เพราะว่าคาดำนาบ่ค่อยมีเวลาย่างขึ้นมาดอกเนาะ อันนี้ไฮ่ส้นสุดพี่เนาะ หาทางลอดเข้าข้างในก่อนพี่น้อง ฮั้วพ่อกับเขยเพิ่นเฮ็ดไปหว่างบ่เฮิงเลย หม่อนมันหักมันเพปีกายเนาะ โอ้ย เข้าก็ได้พี่น้องเอ้ย หม่องมันบ่เกิดนี่คือ สงสัยข้าวมันบ่ลงเนาะ เพราะว่าหยอดกันเองนะปีนี้ บิดก็บอกให้เขาเจ้า อันเจ้าของเครื่องหยอดมาหยอดให้หั้นแหละ แต่บัดนี้เพิ่นบ่มาเนาะ เพิ่นให้เอาเครื่องหยอดมาหยอดเอาเอง ผลของการหยอดเอาเองกะบ่ค่อยเข้า บ่ค่อยลงปานใดพี่น้อง คันหม่องใดลงกะไคแหน่ อันนี้บ่ โอ้ย เป็นเดิ่นเป็นเดิ่นเลย เสียหายหลายเลยปีนี้ ปกติหยอดกะมันบ่ค่อยงามอยู่แล้วไฮ่นี่เนาะ คำไฮ่พู้นลุ่มพู้น บางแจกะงามแหน่ เวลาเกี่ยวกะหนักๆแหน่ในมือ แถวนี้ผัดบ่ค่อยงามซ้ำ ทั้งเสียหายปีนี้ ปีกายนี่คันนะ คันอันนานี่ เพิ่นปลูกแตงไทยกับหมากอึ หลายหลาย ปีนี้เพิ่นบ่ได้ปลูกเนาะพี่น้อง ปีกายนี่มันยังใหม่เลย หญ้ามันบ่หลาย ว่าบ่หลายก็หลายคือเก่าเนาะ ตอนไปเก็บหมากแตงหญ้าเต็มอยู่ แต่ปีนี้เพิ่นบ่ได้ปลูก ปลูกก็บ่ยังแบ้ บ่ไหวไล่แบ้พี่น้องเอ้ย แบ้หลายซุมื้อนี้ ป๊าดโต กระดอกกระเดี้ยเด้นี่ เข้ามาหย่อมมาแย่ม ก็บ่อนเขียวเป็นวงอะนะ คือสิหญ้าเกิด บ่เป็นตาเรื่องพี่น้อง หญ้าหลาย ปีกายนี่ก็หญ้าหลายแหละ หญ้ามันหุ้มเบิด ข้าวมันก็เลยบ่งามเนาะ เสียหญ้ากะ มันสามไฮ่ มีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ ไผสิเสียทั่วทีปเนาะ เสียบ่ได้เบิดคู่อัน หญ้าหยังคือเกิดเป็นจุ่มเป็นจุ่ม แห้งเด้พี่น้องเอ้ย แห้งแห้ง ดินขาวๆ แห้งๆ ซะ ฝนก็บ่พอสิแฮงตก วานบ่ได้ตกเนาะ ตั้งแต่สองสามมื้อขึ้นหลังก็บ่แฮง มีหญ้าแห้วหมู หม่องนี้มีหญ้าแห้วหมู จุ่มกำ โอ้ ถ้าดำนี่ ไฮ่หนึ่ง รับ 4 มื้อพุ้นแหล้วจั่งสิแล้วนี่ โอ้ย นี่มันงามแต่หม่องมีน้ำจักหน่อยนี่แหละ ปีกายนี่ เวลาเกี่ยวแล้วหนักโยนๆ ในมือ กะหั้นก็มีแต่เฟืองเบาวอดๆ พี่น้อง นี่คือว่าเนาะ บ่อนมันมีน้ำพี่น้อง แจนี่มันน้ำมันสิมี แต่ว่าอันนี้น้ำเขาก็บกไป แจบ่อนน้ำเทิงมันหั้นนะ ว่าก็ได้ ข้าวหยอดก็บ่คือข้าวหยอด คือข้าวหว่านเอาห่างๆ แหละ บ่เป็นแถวเลยเนาะ โต่งบ่เต่ง <laughs> จะแม่นคัก สามไฮ่อันนี้ สิได้เท่าใดเด้ข้าวนี่ สิได้จักผ่อนเด้ สามไฮ่นี่ บ่ได้มีอันกกข้าวพี่น้อง ไปเดินไปเดินอยู่ โพดโพ บ่ค่อยได้ย่างขึ้นมา เพราะว่าเถียงนาเขาอยู่ทางพู้นเนาะ อันน่ะสิเป็นตูบไว้ข้าว ลงไปทางพู้นสิเป็นไฮ่นาลุ่มหั้นแหละ ก็เลยบ่ค่อยได้มาทางนี้ปานใด บ่ได้มีไผย่างมาเบิ่งเลยนะพี่น้องเอ้ย ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องเอ้ย ยามนี้ 6 โมง 7 โมงยังเว็นอยู่เนาะ 7 โมงหาก็เริ่มมืดมื้อนะ 5-6 โมงนี่ โอ้ย ยังเว็นอยู่ แล้วบัดตอนเช้าผัดตี 4 กว่า หรือว่า 4 โมงกว่าตอนเช้านี่ แจ้งนะ แจ้งไวผัดนานค่ำนะพี่น้อง บัดยามสิหนาวๆ ผัดมืดไวเนาะ ยามนานมืด นาไฮ่นี่ฮะ สุเพิ่นดำจักจักมื้อมื้อนะ สามมื้อ สี่มื้อ สามมื้อเนาะ ดำกว่าจะแล้ว แต่ว่าหม่องนี้มันดำบ่ได้เนาะ มันเป็นดินโพนแข็งๆ ดินโพนแข็งๆ แบบว่าไถ เอารถไถไถลงบ่ได้เลยนะ แข็งอีหลีหลอฮะ ก็เลยปะเป็นแนวนั้น ปีกายนี่ก็ปะเป็นแนวนั้นแหละ บ่มีเวลาไปซะเลยพี่น้องเอ้ย มีลูกแหน่ผัดประสบยามไฮ่ยามนาแหน่เนาะ ก็เลยบ่ว่างเลย และข้อยก็ฟังเบิ่งลางเทื่อก็ดำนาแล้วจั่งสิเข้า เข้ามาแล้วก็เกี่ยวข้าวก็ออกมาใหม่ หรือว่าสิเกี่ยวข้าวแล้วจั่งเข้าบาดเดียว ก็ยังบ่ฮู้เนาะ แต่ดำนาแล้วนี่ คือสิบ่ได้เข้าดอก มันยากนำของอีนางน้อยเนาะ มันฮุบไปฮุบมามันก็ยุ่งยากหั้นแหละ ถ้ามีแต่ของตัวเองก็ยังว่า อยู่นานี่แหละ และเทื่อก็เกี่ยวข้าวพู้นแหละ จั่งสิเข้าเมือบาดเดียว หาเกือไก่เกือเป็ดต่อพี่น้องเอ้ย เวียกยามแลงก็สิมีเกือไก่เกือเป็ด นึ่งข้าว ไล่งัว เอาน้ำใช้น้ำซอย จั่งซี้แหละพี่น้อง สาวดีๆ ก็มานำ อย่าดิ แดง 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 ดีๆ สิคบกับอีแดงแล้วเนาะบัดนี้ อีแดงอันนี้ มันมาเลยเลยเนาะ อย่า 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 นี่จักแดงแนวใดนี่ค่ะ อันนี้นี่แดงแบบหนึ่ง จักสีแดงหรือสีส้มก็บ่ฮู้ สิคบกันแล้วบัดนี้ อันนี้มันมาหาบักมุมกับบักเกอร์เลย แต่เช้าอันนี้เห็นเพิ่นก็อยากคบหัวมาแม่คือกัน ไม่ใช่เป็ดน้อย เป็ดน้อยบ่ทันได้ขึ้นมา ได้เวลากินก็แซวๆ อยู่ เพิ่นก็ดำนาอยู่ลุ่มสุดพู้นเนาะมื้อนี้ ลุ่มสุดแคมห้วยบ่อนขี้ทราย งานขี้ทรายหลายๆ พู้นล่ะพี่น้อง พู้นหม่องขาวๆ เนาะ ข้าวแถวเฮาดำก็เขียวเบิดละ ก่อนสิไปเกือเป็ดเกือไก่ หานึ่งข้าวค้างไว้ก่อน เถียงเก่า แต่เก่าสิอยู่แต่เถียงเก่า แต่พอมีน้องมิวกี้สิไปอยู่เถียงใหม่ตลอด บ่ค่อยได้มาในนี่ เพราะบ่ว่างมาเนาะ สิว่างก็มาเกือเป็ดเกือไก่นึ่งข้าวเป็นบางมื้อ แต่ก็บ่ได้ทุกมื้อดอกเนาะ มื้อใดแบบว่าว่างๆ แม่เพิ่นอยู่กับน้องมิวก็มานึ่งไว้ให้เพิ่นแหละ หกๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เกือเป็ดเกือไก่แล้ว อย่าไล่ไก่ดีๆ ออก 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 สิเป็นไก่แม่ลูกอ่อน มีแต่ไก่น้อย โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาเนาะ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง